สวัสดีครับ เรามาทำ Lesson สาม ของ Island of Move กันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำ first pose แล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาทำกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาบันทึกนะครับ แล้วก็ publish เกมกันก่อนนะครับ อันดับแรกเรามา save animation ก่อนนะฮะ หลังจาก pose แรกเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมา save animation ก็ไปที่ Animation Editor ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่จุดจุดสามเหลี่ยมตรงเอ้ยสามจุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลังคำว่า starting นะครับ แล้วก็คลิกลงไป แล้วก็คลิกคำว่า save นะครับ ตรงนี้ กด save อ่า saving anime save animation นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไป save place หรือว่าสถานที่นี้ก่อนนะครับ Animation เนี่ยตอนนี้บันทึกเซฟไว้เรียบร้อยแล้ว เราต้องไป publish to Roblox เพื่อการเซฟทั้งโปรเจกต์นะครับ ซึ่งการ publish บ่อยๆ ทุกๆ สิบ นาทีเนี่ยช่วยทำให้ปลอดภัยในการที่เกมเราจะยังไม่หายไปนะฮะไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก publish to Roblox ซึ่งถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยเราก็จะมีให้มาตั้งชื่อนะครับ เราก็ไปเลือกตั้งชื่อว่า Island of Move แล้วกันนะครับ Island of Move by Jeep Gencode นี่อ่าครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็อันนี้เป็น place name เนาะ เสร็จแล้วเราก็สามารถคลิกที่ phone ได้ด้วยนะให้ปล่อยไว้อย่างนี้เลย คอมพิวเตอร์ก็ได้ เล่นแท็บเล็ตก็ได้ phone ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็กด create เลย อ่า สักครู่เดียวก็จะทำการสร้างเกมของเราขึ้นมานะครับ โอเค ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครับ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนพิเศษนะครับ เป็น Challenge Checkpoint ก็ตอนนี้แอนิเมชันของเราก็พร้อมแล้วนะครับ มาฉลองกันโดยไปรับกระเป๋า Build It Backpack แล้วก็ Badge นะครับ ตรา SettingTheStage จากในเกมกันนะครับ ขั้นแรกไปที่ใน description ข้างล่างข้างล่างคลิปนะครับ ข้างล่างคลิปที่เป็นคำอธิบายนะครับ อยู่ใน YouTube นะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้ใน YouTube ของครูจิ๊บนะครับ แล้วก็ไปไฮไลท์คำว่า SettingTheStage ข้างล่างนะครับ แล้วก็ copy เอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มากดปุ่ม Enter World สีฟ้าในคลิปตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ปุ่ม Enter World สีฟ้าเนี่ยจะพาน้องๆไปยังเกม Island of Move ซึ่งมีตัวอย่างที่เสร็จแล้วของสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปได้เลยอ่าเดี๋ยวครูจิ๊บก็จะคลิกให้ดูด้วยนะครับ สมมุติคลิกแล้วนะครับ เราก็จะมาที่นี่ครับ นี่เขาจะพามาที่นี่ครับเกม Island of Move นะฮะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ก็กด Open Roblox นี่นะครับ เราก็จะเข้ามาที่นี่ครับ แล้วก็ให้น้องๆไปนะครับที่เจ้าหุ่นตัวนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าหุ่นตัวสีเขียวๆที่มีตัว E อยู่นี่นะครับ ก็มาคลิกที่ตัว E ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ต้องไป Copy คำว่า SettingTheStage เอาไว้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ แล้วก็เลือก redeem code นะครับ คลิกที่ redeem code อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเอาสิ่งที่ copy มาวางตรงนี้ หรือจะพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับครูจิ๊บพิมพ์ให้ดูนะครับ S ใหญ่นะครับ setting the T ตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ S ตัวใหญ่นะครับ SettingTheStage นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดถูกเครื่องหมายถูกครับ นี่เห็นไหมครับ redeem ได้แล้ว นี่ได้ Batch มาแล้วเห็นไหมครับ จิ๊บ Gencode ได้ Batch Setting Award มาแล้ว จากนั้นก็อ่าแล้วครับ ก็เสร็จแล้วได้ Batch เรียบร้อย ก็กดเครื่องหมายถูกอ่าไม่ใช่ กดปิดได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัวเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ นี่เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้ free prize เรียบร้อยนะครับ นี่ชื่อจิ๊บอยู่ตรงนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวครูจิ๊บขอจบไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันเราจะเริ่ม loop animation แล้วนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ครูจิ๊บขอจบไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ